จ้าพี่น้อง
นี่ครับนี่ครับอ่ะ
ตกกระใจเพราะว่าอย่างนี้พอตกว่าอัน
ตะเดือดตื่น
ตกนั่งร้าน นอนอยู่ก็รีบลุกขึ้นมา ย่าเราย่างออกไปก่อนเพื่อนตื่นออกมาที่หลัง
นี่เสียงคุณยาย
ใบอันนี้ ลุงนัดไปเอาอยู่บ่ มองนัดไปเอาแล้วบ่ เออมันต้องใส่ให้เต็มอันนี้สิย่าง ย่างพ่อปอก่อน ย่างมันเทา
เราน้อยว่าไปยืนขึ้นเสียได้ละ
เอาเอ้ยขี่รถคันใดไป รถอันนั้นบ่
ไม่ไปอ่ะ
ไปหับอันป่า
ไปทำไม่หรอ
เขาก็สิมานั่งเอาลูกมาเล่นน้ำกัน <laughs> เป็นยังไงพ่อปอ
เราชินแล้วล่ะ
ฮะ
เราชินกับเหตุการณ์ที่ตรงนี้หลายเทื่อแล้ว
เอออันนี้ไปเอียกันนะ
ต้นใหญ่เห็นต้นน้อยๆนึง ต้นน้อยกูบอกไปเอากูไม่ได้บอกกูเอาคนไปบักเอาที่นี่
ไอ้อย่างนายละต้นอย่างต้นที่กันติ
ใบเอียงอ่ะ พ่อแมน
ป้า
ต้นใหญ่ก็พูดแล้วกูเห็นใต้สะพานกูแล้ว
บ่ข่อยเลี้ยวหาต้นมันหรอก
ที่ว่าคิว
เอาใบมันคือมาคือกัน
มีหญ้าเพียกท่วมเบิดเลย
ใบคือแข็งแข็ง
เออมีหญ้าเพียกท่วมเบิดเลี้ยวหาต้นมันอยู่ไส
ฮะ เขาเอิ้นใบเอียง
ไปเป้า
อยู่ไสอยู่ทาง
ใบเป้า
เขาทางแล้วเขานั่น
เออถามนิดหน่อยมันนี่เอ๊ะหญ้าเพียกท่วมมันอยู่เดียวนั่น
คุณย่า ไม่ย่าบอกยายเปล่า ย่าก็จนตื่น
ยาก ตกใจกันผู้ใหญ่นะเอา
คุณย่าเก็บอันเฮือนอยู่อันเก็บของอยู่ในเฮือนก็จนตื่น
ต้องมาน่าจะตื่นเนาะ
แม่ก็เพิ่งตกใจ
มานะรับอยู่ก็จนตื่น
เมียนน้ำเฮือนน้ำหยังอยู่เก็บความสะอาด
เตียแล้วไม่ได้ตกหลาย
ดีว่าเถอะดีแล้วเราว่าเป็นยังไง
ฟาด ฟาดเคาะฟาดเห็นไป มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแบบนี้
เออฟาดเคราะห์ เป็นยังไงอาการตอนนี้
สุมเขาหลายๆเด้อเฒ่าไฟนั่น
เจ็บแล้ว
เจ็บทางไหนล่ะ
กะสังกะสียาวน่ะมาขันขันทั้งนี้ล้มมันล้มมันบ่ทอขึ้น
ซีกนี่เบิดเลย อ่ะ เดี๋ยวสิพาพ่อปอไปฉีดยาอยู่เด้อจ้ะบ่แม่น
ละ
แรงต้องไปหาหมอดิ
บ่พาไป
ที่เป็น
คุณละไป
แบบลายดิ
อันนี้ก็ ทาให้หมออึ้งมาหาก็ไปฉีดหมออึ้ง
อัน 5 โมงแลงไปฉีดอยู่คลินิกคลินิกอยู่ในคำเพิ่มนี่
คลินิก แม่นพี่น้องอันนี้ก็สิย่างตามพิธีบ้านเฮาไปก่อน
คลินิกอหย่างไอ้แคท
ย่างอันอิหยังก่อนไล่เลือดไล่ลมบ่เขาเอิ้น
หมออึงเขาเอิ้นคลินิก หมออึง
นั่นคลินิกก็ที่บ่เสียเงินอีกบ่
เอา
ก็เสียตัวไปโรงพยาบาลก็เสียอุบัติเหตุนะ
โอ้
หมดแดง
เออฮ้อนนี่ปูมาทางพี่มันจะฮ้อนพี่แม่นั่งอยู่นี่มันฮ้อนแล้ว
ทูยังหวะไม่ทูว่า
นี่ยับปูมาทางพี่ลูกมันจังทู
ตั้งไหนมันกระทูจะบ่มี
ทางนั้นมันล้ม ให้พ่อไปเอาสังกะสีพ่อวายไปเอาสังกะสีมาขันทั้งนั้น สังกะสีงาม โอ้โห
เอาหลังก็ทูแล้วบ่จะมีกับพ่อ
ตำ
บ่เอาแม่ลูกบ่เอาสาดมันบ่ขึ้น
แล้ว
เอา เขาเอาใส่ศาสตร์ไว้แม่นติ
ต้องเอาผ้าในเฮือนเอาผ้ามาโปกแล้วน้ำซิดๆแล้วมันสิอายขึ้นมาที่นี่ เท่า ผ้าตัว
แต่อันนี้ก็พอแล้วเลยเนี่ยย่างจะข้าว
นี่ไหมสาดเท่านี่ไหม
ผ้า
เออ
ผ้ามันในบางงาน่ะมันสิฟูขึ้นนี่ก่อน
เอา อย่าเป็นหยัง
เอาผ้าในบางงามาแล้วก็เอาน้ำซิดๆมันสิได้ฟูขึ้น ซิดสยาม
นี่ตาเอ้าหยัง
นั้นกับผ้าออกเลย
นังก็ว่า ออกอยู่บ่ลายน่ะฮอดลายบ่ บ่ฮอด
ก็ถือลาย
บ่ถึกลาย
วัดตาบ้านพ่อมนาเพิ่นซักนี่ซักของดีเข้าโตซักมือแรกหมากัดพี่น้อง
เออ
มือเที่ยวสองตกหลังร้าน
เออ
ของอยู่ อยู่มัดของ <laughs> เออ
ของว่าถลอกจักหน่อยตกมานั่น
เริ่มมา
เออ เอาหัวน้ำติ หัวน้ำติ
อืม
ฮะ หัวน้ำติ
เออนั่นแหละ บักลาเอาน้ำมาซิดซิดนี่ซิดลงใส่ยานี่
คือแต่ละนาง
อืม
ฮะเดในโอ่งน่ะซิดซิดลงใส่ยามันสิเปียกแล้วพาไปอันห้อง
ชี้มา อะชี้มา เฮ้ย เฮ้ย
ซิดซิดยามันสิเปียกจักน้อยแล้วก็เอาผ้าห้องมันก็อายยาขึ้นมาอีกนะ
เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้ไปเอามาแต่ เถียงพ่อปอ ยะคุณย่าเสียมาเฮ็ดอิหยังก่อนหน่อไม้
เฮ็ดหน่อไม้ดอง
เฮ็ดหน่อไม้หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มพี่น้อง
คุณไม่กลัวคุณพอท่านเอาออกมาบ่
ย่างตามพิธีบ้านเฮาเวลาแค่ลดลงหรืออิหยังสิแค่ก็ได้ย่างยายย่างอันนี้สิพี่น้อง ใบนาดใบนาดใบเป้า
เอาขี่ม้ามายัดใส่กล่องไฟ
เป็นหยัง
ยาได้ขี่ม้าน่ะขี่ม้าขาวนั่นหูไปดมกินว่าตัวใดเป็นขี่ม้าขาวจังเอามา
<laughs>
มีตังขี้หมาออกมาขี้ตัง
ตาราง ตรงอึมึง
เออ
ปูเลยค่ะนี่ผ่าปูแล้วไปเอามอนนี่มอนที่ใส่ในมอน
นี่มอนนี่กู
เอาผ่าปูเลยลูก
เนี่ยน็อตโว้ ไปหักต้นเขามาเลยบ่น่ะ บ่ ก็ว่าแตะใบมา อะไรก็ห่วงอ้ายอ้ายตกแล้วเจ้าบ่ต้องขึ้นเด้อเดี๋ยวผมขึ้นไปเฮ็ดเองว่าซั่น
มันละไม่แพ้ยังไงมันพากันออกมา
มึงเอาแค่ใหญ่ๆเวลาว่างเดี๋ยวโตกันพ้นที่สองอีกได้อลูกเอ้ย
นอนข้างกันนี่นะ
น้อยข้างกัน
มันได้ย่างมันไข่อยู่กูยันบ่ได้ย่างกูยันมันได้จี้เธอเดียวนี่
<laughs>
เออ เออ
อืม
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 ว้าย
มึงเห็นลงตะตกทางล่างมึงดีใจกันละ
เออพูดว่าหัวหือกัน
เจ้าน่ะบ่ทันเลย
โอ้ยขัดเศร้าขัดพูดถึงอันเศร้าแบบว่าเฮาพลิกไปเศร้าแล้วนั่นคันว่าเศร้าบ่ทันน่ะดีบ่ดีหัวเฮาบ่ได้ลง
ถิ่มงามันเข่ากองไฟ
มันฟาดไป
หักงาเข่ากองไฟอุดขึ้น แล้วก็แก้มือต่อกับเข่ากองไฟนั่น
ยังใบนี่
เออถิ่มเข่ากองไฟ
จะแกไปเฮ็ดหยังนะพ่อ
แกส่งเลย
แกะไปวางนั่นแหละ
ถิ่มเข่ากองไฟมันอุดขึ้น
ถือลำมันก็แข็งเนาะโอ้มันก็สุกขึ้น
แล้วมันเอาเข่ากองไฟ
มันลำใหญ่เลย
ใบมันเอามาทุบใส่กองไฟเลยนะใบมันน่ะ อายขึ้น
ฉันไม่ไปกับทายคอนเทนต์
คอนเทนต์อีหยัง นอนเล่นอันนั่งเล่นอยู่ทางในผู้ได้ยินเสียงเหล็กลังลังอันล่นลงดังอึบเลยอะที่แรกเนี่ยขึ้นแล้วบักนอดบ่ตกรีบเล่นออกมาเบิ่ง เห็นแต่กำลังอันค้านขึ้น <laughs> เห็นแต่กำลังพลิกโตขึ้น
ขังร่มแล้วเว้ยลูกไฟ
เปิดออก
ที่พ่อที่เฮ็ดหยังนะพ่อทาสีอะติ เฮ้ยคืออะไรขึ้นไป
พัด
ขัดผิว
พัด
ขัดแต่ก็สิขัดมันเนียนก็สิทาสีบัดนี้ มันจังขัดอยู่ข้างหน้าว่านะ
เฮ้ยขึ้นไปคัดเลยนะมันว่ามันคัดวันนี้ตัวนี้เดี๋ยวขึ้นไป
มันเป็นหน้าเฮือนเลย
ตกซ้ำ
กู้ไปยังไปยัง
สำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่จะสิขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้า
เอาผ้าห่มน้ำมันย้ำมันอายสิเราเอาผ้าห่ม